เฮ็ดหยังนั่นเฮ็ดหยังนั่นเฮ็ดหยังนั่น
ปวดฉี่เอาปวดฉี่
ปวดขี้
ขี่อยู่นี่บ่ได้เด้
ฉี่ก่อน เอามันเป็นยังไง
เขาเจ้าถ่ายวิดีโออยู่นี่แหม
เอาท้ายกระซ้ำแล้วเขาเจ้าแล้วปวดฉี่เป็นเฮ็ดจังได
โอ้ยเนี่ยใส่มือไปก่อนอดไปก่อน
เอามันแมนอยู่ติ
แม่นลองเฮ็ดเบิ่ง
บ่เคยได้ยินนั่นนี่
เป็นสูตรเป็นสูตรครับ สูตรเป็นภาพว่า เอ้ย
ใครเนี่ยน้อยหนึ่งเดี๋ยวเราปวดอีกแค่ตัว
เศร้าอีหลี
โอ้ยหามเงยมายากแท้เนาะ โอ้ ตาบอดก็ยากเพราะยังเรามาเฮามา
มาแต่ใส่ มาแต่ผุน มันมันธรรมดาที่คนผู้นี้ เบาดีเบาดี ลงแม่ โอ้
เฮ้ยเศร้าหยังวะ มีปัญหาเออเออผู้ใดตีกู
ปืด
ไปตีกู
ผู้ขี่ไล่ๆคือเป่าแค้นมวนคักแท้ อันเป่าอีหลีติบังหัน
เป้าอีหลีละเจ้
เอาเข้า จะมาเอิ้นเจ้เจ้แล้วมันแม่ค้าตลาดว่าเป็น
ผู้ใดมัน จัก เสียงมัน
เจ้าของตลาดเด้
เสียงมันคือแม่เสียงมันคือเจเจนะคือซุปกระเทยเถ่าแล้วนี่นะ อันนั้นคือว่าคือว่าดอกไม่เห็นดอก
บ่
บ้านคือได้ใส่สุดแดงงามแต่เอื้อยมือดี
สุดสม
โอ้สุดสมตัวตัวใกล้ๆกันละแดงกับสมนั่น
เออ อันนี้หัวหน้าได้นี่หัวหน้า
ฮะ
หัวหน้านางเอกลำซิ่งสตริงอีสาน
แล้วจังไดบาทนี่
เอาก็สวัสดีตัวนะ
โอ้ วันนี้เอื้อย
จ้า คนตาบอดต้องเฮ็ดน้ำมันกับสมันสิเครียดอุ้ยมึงเป้าอีหลีติหำมังหัน สมาเป้ามวนคักแท้
โอ้ย ระดับแซมนี่เลยตะกี้นะ
แซม
แซม
ป๊าดแซมโลพระราชทานพุนตี
ขายลูกชิ้นแซมอยู่โต้ลุงร้อยเอ็ด
โอ้ย
เอ้ยเคยไปกินบ่
ขายลูกจีนแซมก็ว่าเจ้าของได้แซมวันได้แซมถวย
อืม
คันเป็นจังสี่พอดีเลยตำแหน่งหมอแค้นเอี่ยขาด
ฮะ
สิผ้าเปิดคอนเสิร์ต
โอ้ยจะคอยไปหาเป้ามันบ่ได้เงินแต่วันนี้พอไปน้ำดอกไปซะไปที่ไปก็ไปรถ
ป้านพ่อเบาทาใหญ่สิ
มันบ่ได้เงินพอไปนั่ง
รับงานรับงานมีเจ้าภาพได้เงินได้งานปั่นกันผู้ละ สี่ห้าร้อยพุ่น
โอ้ยแต่คอยไปเป่าแก้นขอท่านในมือละพันหา เป่ามือเดียวนั่น
เป้าขอท่านนี่นะได้พันหา
แต่ว่าซูมือนี่มันบ่ได้หรอกมือซูมือได้พันสอง
เขาเป็นหยัง
เอามันสถานการณ์บ่ค่อยดีคนบ่ค่อยยางเที่ยวรัฐบาลบ่ห้าม
นะนะ
ว่า
อันให้ใหญ่ไปน้ำเหมือดวงแน่ขอท่านนี่
ไปโอ้ยเฮ็ดไอ้เป็นอาชีพเป็นอาชีพนะหมู่นี่เป็นหมู่บ้านเลยล่ะ
ที่
โอ้ยแสบตาดิ
ผู้อื่นคือจังพ่ออยู่จะพูดดิคือจัง จื่นคักแท้
เอาสรุปว่าสิไปดีดี
เอาจังสี่ มือนี่ซอยเอื้อยแน่เถอะ
โอ้ยเอาได้ได้ได้เอ้ย
สิเปิดคอนเสิร์ต
ห่วยองค์ประกอบของคอนเสิร์ตมันบ่แม่นมีหมอลำกับหมอแคนแล้วก็แล้วเด้เอ้ย
หลากหลายหลากหลาย
แดนเซอร์เอ้ยมีบ่
หางเครื่องนี่แห้งบ่อึด
โอ้ยเอ้ย งามๆแม่นเลยแม่นบ่
งาม
น้องอยากเห็น
โอ้ย
น้องอยากเห็น
กูซอยว่าได้เด้อเรื่องอยากเห็นนี่เด้อ ขันอยากเบิ้งกับหิมฮีหิมฮีเอา
อย่ามาโวมากไปเอาหางเครื่องออกมาเลยประเภท
เอา ส่งต่อไปนี่สิภาพพี่น้องไปเบิ้งสาวหางเครื่องสิมาสายสะโพกโยกสะดือพ่อแม่พี่น้องได้เบิ้งกันเอามาละมาเร็วๆ แม่มัน
หางเครื่องทีมนี่ต้องขาว
หอดง่ายป่ะเนาะ
สูงขาวเง่าอาดหลาดปู ย ปากกระจับ โอ้ช่วงขาเขานี่ว้าวนู่นก็ไปหุ่นนี่แม่เอ้ยปูดพีดปูดปีด
เออเอาเบาเข้าไป
โอ้ยเบิ่งนางแก้มจิ้มลิ้มอยากจูบเบิ่งนะ
โอ้ หางเครื่องผู้ยิ่งมันเจอจับไพ่
เอาบ่แม่นหนังเครื่องผู้ยิ่งติ
ท่านได้ประกันอยู่
อันนี้อีหยังวางเครื่องหยังสันนี่
บักที่เถิก
ว่าอยู่มันคือเหม็นหำมาแต่ไก่แท้ อะไรเนี่ย
เอาไปเป็ดว่าไปถึงเรื่องหำบัดน
โอ้ยเนาะ
เดี๋ยว สูคือยางจังสี
โอ้ยกว่าสิยากจังซี่นั่นรถสแลก
อุ้ยกูว่าแล้วพันเอารถกูไปขี่ทั่วทีบกินเหล้าเมายาเห็นผู้สอนร่อนไส้แล้วขี่รถแสลก
ขอโทษ โอ้ยเบิ่งข่อยได้ใส่หอดขาเทียมหมดเด้ล่ะเอื้อย
เฮ็ดได้สิเต้นได้บัดนี้
โอ้บัดเต้นน่ะมันจังเศร้า
บ่ยากดอกเนาะ อืม บัดเต้นละเศร้าโลด
โอ้ยมันโลกผีตีดอกนั่น
อย่าตัวกูเด้อ
บ่ตัวถ้าเบิ่งโลด
เอา เข้าไปแต่งตัวใหม่ให้น้องหน้าหางเครื่องโซ่สเต็ปโซ่วงให้พ่อแม่พี่น้องเข้าทางบ้านได้เบิงเอาจวดจ้าดอาจารย์นักดนตรี เร็ว
ยางเลี้ยวไหลแม่เนาะ
พี่น้องเอ๋ยเป็นว่าสุขอยู่ในเมืองฟ้ามีแตดกับฝนประสันว่า สุขอยู่ในเมืองคนกินเหล้าแล้วกับฟอน ขณะนี้พ่อแม่พี่น้องกำลังในเบิง น้องนั่งหางเครื่อง สายสะโพกโจกสะดือ นี่แต่พูดจบๆงามๆ นำเสนอแบบสไตล์ลำซิ่งเลยทีเดียว
เย้เย้เย้
เอาล่ะนั่งนั่งนั่ง
เอา
นั่งขาเอี้ย จับนี่จับหมอลำ ยางมา โอ้ เศร้าเศร้าเต้นกะลอย
เศร้าเต้นกับลอยคือเก่านั่นล่ะ
อันหน้าท้าก็คณะกูนี่บ่มีอีกแล้วเนาะ จับหมอลำไว้มันสิหลงกัน สอบประวัติคักแล้วผ่านสวนจตุจักรผ่านเวทีประกวด เขาจะเอา เขาจะเอา โอ้ อย่าบ่ายนมหมอลำ
บ่เห็นหูเนาะ
จับไว้ซื่อๆมันสิหลงกัน เป้าถือแท้ตัวมือนี่
ตึก เป่าสู้เบิ่งอะไรแต่ภาษาแคบนี่เนาะ
เอาเป้า เฮ็ดมันถือไล่ ไม่สิ
มันอันนี้มันเทคทดสอบซื่อนะไตเติ้ลได้นี่
บ่
มันก็ที่อวยว่าอย่างนี้นะว้าบก็มานี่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 ฟ้าบนี่ นี่ดิ
โอ้เออเอา
ประเภทเป่าแค้นนี่บ่ต้องมาสงสัยอหย่างเลย
อืม
เป่าไว้ที่ในปีแห่งชาติตายมาสามคนแล้วอืม อย่าไป
บอเรียนผู้เดียวโลด
มาอยู่น้ำนองนี่
อย่าไปเรียนของสูงปานนั้น
เอ้ยเจ้าเป็นผู้บอกเรียนนะ ตากล้องนี่ก็บอกน้ำกันเบิดทุกคนเลย ทุกคนบอกซอยกัน
เอาเป้า เอาก่อนสิไปนามาหลังสิไหวอ่อย่อคู่สะก่อนเป็นการระลึกถึงครูบาอาจารย์เนาะจ้ะเนาะ ละวันส่วนให้แก้ไม้วันส่วน ขั้นผู้ใดอยากว่าในเจ้าเจ้าขึ้นมามาเบิงหน้าเบิงตาสาวหมอลองหมอลำ ใครอยากรูปอยากคำแล้วแต่เจ้าสิคิดใส่ ขั้นอยากเห็นของใหญ่แล้วแต่เจ้าสิคิดเอาอยากแก้ง่วงแก้เหงาเชิญเจ้าเจ้าอยู่ทางละอ่างซ้ำพาง ไว้ วันนี้พอศรัทธามาลำลองมีแต่ซื้อเสียงกองละกระเดื่องดินไหวเป็นละเพราะความเลื่อมใสศรัทธาไปจ้างหาเลือกเอาแต่ย่างหัวไม่ใจตรงมีความรู้มันคงสั้นโทสั้นเอกหมอได้หน่อย หมอได้หน่อยหมอเล็กๆ หมอได้หน่อยหมอเล็กๆเลี้ยนปีสองปีเพิ่นปันว่าบ่ดีอยากได้หมอใหญ่เพิ่นไล่เด็ดไป ใส่หมอลำสังมันว่ามีความรู้หลายเลือดจ้าปากกันสาวลีน้องมาเห็นจนจันเทิงย่านเทิงเก่งเพราะเพิ่นเป็นนักเพลงละประพันธ์ชั้นเยี่ยมพ่อเจ้าภาพเพิ่นก็มาเต็มเปี่ยมนะจะพ่อจอจงแห่งปันใดเพิ่นก็อดจ้าตรงไปหามาแวแพงเด้อเมียแพงกระจ้างมาอยู่เพราะเพิ่นอยากฟังดีอันงานจ้างก็ว่าตีเงินกำคำปากให้มาแข่งฝีปากลำโตโบหันสาลาทุน ท่านกองบุญไปแล้ว แต่พวกนักเอวหมอกับหมอลำจกก็ละไป มาลองมาฉลองงานให้จัดท่าหนาใหญ่ เอาเงาอาจารย์เงา ฟังเด้อพอหมอลำมาสีจอสีจอเป่าได้ จำขอเขียนเพิ่งอุบลตั้งอำเภอใหญ่มานผ่านมาตั้ง มีมังไหมเนาะ จะมาฉันจะมาหมด เดี๋ยว โอ้ยกูเบาหวานขึ้น
เอาไปหยังนั่นนี่เจ๊
มึงตาบอดหรือว่าบอดกูถามจากใจ
บอดแล้วไม่เห็นหยังเลยเดี๋ยวนี้
บอดจังได้กูไปยุดใส่กะเหลียวเห็นมันนี่แหม่
เอาขอยกระน้ำกินมันไปได้เดี๋ยวนี้นะ
กินหยังก็ดีๆเด้อ
กินแป้งอืม
เอาสิ บ่รอดบ่ไหวเอามาล่ำผู้ชายมาล่ำ
ก่อนเดี๋ยวผู้ชายมาล่ำเจ้ามาเอาข่อยไปจากนี้ก่อนนี่ตอนนี้
นั่นก็เป็นอย่างที่ว่าน้ำกินกูบ้าบัดนี้
มันน้ำในบางบาท
มาพี่เอาเอาไปรักษาเอา มาล่ำผู้ชาย มาเบิ่งเอาข่อยเนี่ยโอ้หวัดดีพี่หวัดดี
ไปได้ขึ้นเป็นแต่เมียหลายแท้
โอ้เมีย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 
ฮะ
ศัตรูจะไม่นอน
มันล่ำจะได้คือเฮียแตกเฮียแตน
มันฮ้อนติมื้อนี้
ล่ำซอยเนี่ยให้มันแล้วการแล้ว
แท้
เออ
งาน
ฮะ
ให้มันแล้วการแล้วงานล่ำซอยเนี่ย
เอา
อือ
ใช้หมอแค้นบัดนี้
เอานี่ดิ
หมอแค้นเจ้าน่ะแม่
บัดรับ
หมอแค้นข่อยพ่อเอาข่อยอัดใช้เนี่ยข่อยวายละ
เอาบัดรับงานบัดรับผู้เดียว
เอาบัดรับงานบัดรับผู้เดียวมันคือสิมาอาศัยหมอแค้นน้ำผู้ชายบัดนี้
เอออาศัยซึ่งกันและกันน้ำพึ่งเลือดเสือพึ่งปลาหมากและผู้ของสู้กันเชี่ยวเนาะ
พูดแล้ว กันเว่าจังสี่
ยายบักปอบนี่มาเป่าใส่ข่อยเถาะ
มันเป็นจังไดหมอแค้นเจ้าคือสิบ่อยากให้เป่าเดี๋ยวนี้
มันเป็นบ้าหมู
เบาดีๆเด้อมาล่ามผู้ยิ่งเบาดีๆเด้อ
นั่น
เบาดีๆเด้อ เดี๋ยวเจอกันมันคักกว่านี้เนี่ย
มันเป็นหยัง
มันจะถือ หยิกเลยบาดนี้บ่จังใครจังสี่
โอ้ย
อืม
แล้วตีหมอแค้นเจ้า
นี่แหละ
โอ้
คือเป็นแต่ว่าเข้ากันแต่เว้นแต่พอ
จังว่า
เอาล่ำแก่หนานะพี่
โอ้ย
เอาแล้วตีกลองก็เป็นตี
แจ็คแม่มาแล้วไปสุหมอง
ปาดทั่วประเภทตีกลองนี่นะ
ความ
นั่น โอ้แล้ว
โอ้ตีถือกสุหมอง
คือของเราตัว
เอาว่าอยู่นี่หมอแค้นเจ้าตาบอดตี
เกี่ยวจังหวะไหน
ตาบอดมึงล่องสโลว์ไม่ก็นะ
เอาอีกเอาอีก
มันบอดอีหลีคือบอดอีเหล่นเดี๋ยวนี้
เอา ว่าหันมันวางอยู่นี่นี่ว่าหันเนี่ยตีถือกอยู่หมองนี่ผู้ใดยับหนี
นายแต่อันซุ่มตาบอดเว่าไงคะฮักเตะสูงนี่แหละ
เฮ้ย
เออ
โอ้ย
เล่นให้มันมวนมันยินให้มาล่ำไฟไส้เพื่อได้
เออ
ล่ำแก่นาให้เข้าใจบ่
จ้า
เอาพี่สู่เขาเฮา
มันแมนบ่ล่ะ
เอาหมอแค้นเป่า
เอาเป่าขึ้นหมอแค้น
เดี๋ยว
โอ้ย มันเป็น กระเบื้องกันเนี่ย
เบิ่ง
โอ้ยดิดมัน
เป็นอย่างเดิม
กันได้ไหมเนาะเพราะท่านเป่าอยู่
ถือกันเนี่ย จะมายืนทางนี้
ไป
เออ
ให้เขาโอ้ย ขายหน้าขายตาตะเว้นเถอะเนาะกูนี่เนาะ
จังซี่นะ
เป่าให้เบิ้งเขานี่แม่
เอาเป่าบัดนี้เป่า
อันคอยเป่าว่าเป็นไปไรก็ส่วนข่อยมาก
โอ้
เป่า
เอาเป่าขึ้น
โอ้
เอาขึ้นมีจี โอ้ย
โอ้ย บ่เป็นแค้นบ่ดังติ
โอ้ยนอกคุณว่าอย่าขนของเมียเถอะเนาะ
ว้าย
โอ้ยเจ้าภาพจ้างมาได้หลายกูยังขืนเบิดอยู่ด้านจังสิ
สะเอา
เออ
เออ อย่ามาพี่ โอ้ละนอ
พี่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 
ฮะ
เอาละโอละนอบ่ต้องว่า
ว่าจะไหนสัน
ข่อยว่าแล้ว มาอย่างอื่น
อืม
มันยากคักแค่บัดนี้
ย่างได้บัด
โอ้ละนอกะยากแม่หมอลำผู้หญิงนี่
ให้จังได้สิโอนสิว่าจังไดบัด
ให้เงาอย่างเดียวปะนะ
ดี
เออเอาเจ้าคืนกันพ่อ
ว้าย เอา
โซนี่พี่น้องกำลังได้รับชม หมอลำซิ่งสตริงอีสาน
นี่แหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าสุขอยู่ในเมืองฟ้ามีแต่แดดกับฝนสุขอยู่ในคนเมาแล้วก็ต้องฟ้อน ไผกินเหล้าบ่ฟ้อนแสดงว่าผู้นั้นย่านผัว ผู้ใดกินเบียร์บ่ฟ้อนแสดงว่าผู้นั้นย่านเมีย
เออ
เอาเจ้าเข้าไปหมอแค้น เอาเด้อละผู้นี้ละพอเอาเด้อละผู้นี้ละพอเอาเด้อละผู้นี้ละพอเบิดโมนี่พับเสียงดีก่อนหมู่เบิดโมนี่พับเสียงดีก่อนหมู่ผู้ใดอยากหูมาฟังบอลบอลเดิน
เป็นตะมวนไปนาอยู่
เอาเด้อละผู้นี้ละพอเอาเด้อละผู้นี้ละพอเบิดโมนี่พับเสียงดีก่อนหมู่เบิดโมนี่พับเสียงดีก่อนหมู่ผู้ใดอยากหูมาฟังบอลบอลเดิน เอาเด้อละผู้นี้ละพอเอาเด้อละผู้นี้ละพอเบิดโมนี่พบเสียงดีก่อนหมู่เบิดโมนี่พบเสียงดีก่อนหมู่ผู้ใดอยากหูมาฟังบอลบอลเดิน เอาเด้อละผู้นี้ละพอ
เออ
ก็ล่ำแต่ความเก่า
ฮะ
เอามันยังคือเบิร์นอึบหรอวะ
กูเลียจ้า
เป็นหยังวะนี่
ล่ำความไม่ใหญ่เม็ดใหญ่น้วยไปนะพี่
เอาให้ยายเม็ดยายหน่วย
ให้มันได้มาล่ำบ้านเพิ่นอีก
แม่มันเป็นยังเบิร์นอึบ บัดตอน
ล่ำมีอย่างล่ำเอิญหาตะพอตะเม
เอา
เอา
มันขาดความหัวบุญซะไหน
เพิ่นว่า
ให้ยายเม็ดยายหน่วยบัดเถอะ
ล่ำใหญ่เม็ดใหญ่หน่วยพี่น้องได้เนื้อหาสาระ
เออ
โอ้ย
เพิ่นว่า
คือมาบอกแต่ที่แรกใช่ไหม
ล่ำบ่ใหญ่
มาล่ำแต่อยู่หม่องเก่า
เอ้ย
เอาเจ้าคืนเอาไม่สนะ
แกอยู่กับหม่องเก่าแล้ว
ไอ้โหจังสิบอกข่อยแต่ที่แรกแล้วก็เร็วเอาเจ้าคือหมอแค้น เอาเด้อละผู้นี้ละพอเอาเด้อละผู้นี้ละพอเบิดโมนี่ป๊อบเสียงดีก่อนโมเบิดโมนี่ป๊อบเสียงดีก่อนโมผู้ใดอยากหูฟังบอนบอนเดิน เอาเด้อละผู้นี้ละพอเอาเด้อละผู้นี้ละพอเบิดโมนี่ป๊อบเสียงดีก่อนโมเบิดโมนี่ป๊อบเสียงดีก่อนโมผู้ใดอยากหูมาฟังบอนบอนเดิน เอาเด้อละผู้นี้ละพอเอาเด้อละผู้นี้ละพอเบิดโมนี่ป๊อบ
ก็กลางหลังซะเถอะ
ไม่หนังอีก
เมื่อคืนกูคักกูเลยแท้
กูเลียใจ
มันเป็นหนัง
คันว่า บ่ให้ล่ำอยู่กับทีมันก็ยางล่ำเอา
เอากะว่าให้ยายเม็ดยายหน่วย เดี๋ยวจังไหนอีก
ยายเม็ดยายหน่วยมันบ่แม่นว่าอันปุ๋ยเขาหน้าปาง
เขากระยายปะนั่นตัว
จังไหน กะยายปานนั้นต้องยายจนสุดทางหุ่นไปหอดทางหุ่น
เออ
ยายคำเบ้าเนื้อหาพอไปพี่น้องเฮาได้ฟังมวนๆแหม่บุ๋ย
เอาว่ายังจะทำได้ซ้ำนั่นตี
ให้กูไปนวดใจนี่
คอยสินวดให้ดอกจะมาขึ้นยากกว่านั้น
เอาเนาะซ้ำนี่ละพ่อซ้ำนี่บ่
โอ้ยมันก็ได้บัดสุแนวนั่นล่ะพอกะท่านได้ว่าไปอยู่เนาะ
ที่ ท่านได้ว่าไป
เอา
เออ
เย็ดตัวข่อยจะมาหนักรถ ยาวอีหลีเหรอ
เอา
ยาวทรงไทยพี่น้องเขาได้มวนให้ยิน
เอาเจ้าซะนะ
ขันยาววัด มวนตายสองแล้วบัดนี้เด้อ
อย่ามาพี่
เอาหมอลำซิ่งสตรีอีสาน ข้าวพี่น้องมวนซืนฮอแซวช่วงนี้
หมอแค้นเขาขึ้นไปแต่เบาหวานขึ้น โอ้ยหมอลำผู้หญิงกับว่าเป็นแต่ลำเกี่ยวดอกคือนกเจ้าป่วยนี่ อ้าวฮานี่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 เอาฮานี่สากรเด้อนายบัดละยายในละแม่นก่อนหลังก่อนหลังละผู้ฟังมันเยินสิเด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 ินไปหน้าหาก่อนละมาต่อโอ้ละนอนอละแม่นบัดดีบัดนี้มาฟังบอลบอลเดินคือบ่
ซอยถอยถอย นกแต่แต่บินความไปคอย
เออ
หำใหญ่หำหน่อยก็มีหมอยคือกัน
เอาฮานี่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 เอาฮานี่สากรเด้อนายบัดละใหญ่ในละแม่นก่อนหลัง ก่อนหลังละผู้ฟังมันเยินสิเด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 ินไปหน้าหาก่อนละมาต่ออุละนอนอละแม่นบัดดีบัดนี้มาฟังบอลบอลเดิน
สอยนะพี่สอยนะ
สอยอีกบ่
สอย
สอยสอยพี่น้องฟังสอย เท่าสิตาย ตายซ้ำ
เอา ว่าป่วยจังเม็ดนี่
<laughs> ฟังอาถอนทำน้องแบบใหม่ฟังอาถอนถามมาน้องแบบใหม่คนไทยเสมอคงโหอยู่หน้าลำซาซาละมาบอซาใจน้ำซาซาละมาบอซาใจละบ่เคยละไม่ใส่กล่องไปพร้อมทำน้องสิ่งชายหรือยิ่งหรือยิ่งละมาสิ่งเขาใส่ถึงใจจังสี่สิดีแล้วกับบ่ปาน อย่าเศร้าไปเลยคนดีอย่าเศร้าไปเลยคนดีรีบมามาสิสนุกสนานวันนี้เจ้าภาพจากงานวันนี้เจ้าภาพจากงานละคงสุขสำราญให้มันถึงใจ
เอาวันนี้อำลาพระจากพ่อพี่น้อง
หมดคำเงินเฮาหา หมดคำเงินเฮาหาได้ย้ำแต่ไปเสียถิ่มเสือเสือมีความสุขกันไปเสือมือเสือมือก็เสือมือเสือมือก็ดีแล้วละก็แม่นตัวคนอย่ามัวกังวลทำไมกันเรา กังวลทำไมกันเรา กินเหล้าเมาเมา กินเบียร์เมาเมา แล้วมาฟอน
มวนเนาะบุญบ้านเฮาเนี่ยเนาะ
เต้ยบัดนี้เต้ยหามองลง อาจารย์ดนตรีเต้ยหามองลงบัดนี้ ก็ได้มือกองตาบอดนี่แหละเดี๋ยวนี้ เอาลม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 เอาลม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 เอาลมลมลมหัวกุด
ฮะ
ลงแล้วเดี๋ยวนี้
ล่องล่มหัวกุดนี่นะ
<laughs> เอากระเต้ยลงเนาะ
เจ้านอนสิมีผ้าอยู่หำหอม
โอ้ย
ข่อยมากมากผ้าอยู่อันนี้
พายุหำหอมนี่
ฝนตกมาได้ข่อยก็เล่น ตากฝน
ซับถือโควิดตายเนี่ยเนาะ
ข่อยอยากหำหอม
สะออนหลายอันพายุงวดก้อนน่ะดิบ่มักติ
ผ้าอยู่อันใด
พายุหีโกด
ว้ายว่าไปทั่ว
เฝ้าทั่วทีบทั่วแดนเขา
หีเหี่ยว
มันกับมางวดก้อนนั่นดิ
มันเป็นอย่างจังโกรธคักแน่เถอะมาลุกเป็นไฟหมอยไหมว่าผุด
ฮะ
หีเหี่ยวว่าสันว่า
เออพายุหีเหี่ยวพายุหีโกด
โอ้ยเจ้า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 
เย้ยเย้ยเย้ย
ฮะ
เออ
แล้วย่ำใดเดี๋ยวนี้
อ๋อ
เว้ย
แสบตาเพราะแห้งเอาได้นี่
เรียก เอาตาบอดไม่ตายแสบยุติ
แสบตอนนี้แสบมากสิแล้วตอนไหนเพราะคุยกันเรื่องหีเรื่องหำเหี่ยวอยู่นี่
ตา ตาบอดบอดก็แสบติ
แสบ
เอาสิเอามือแรงเขามีงานขนของขึ้นรถ
คือเหรียญ เออ
คน
ไปขนของขึ้นรถอาบน้ำอาบท่าเตรียมไปแสดง
คนบอก โอเค
โอเค
จ้ะ
สำหรับมื้อนี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิด ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่